สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้ป้าตุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำ ต้มปอดหมูจ้ะ ปอดหมูต้มเรียกต้มอะไรอ่ะ ที่กินกับน้ำส้มกับ ถั่วงอกอะจ้ะ มาดูวิธีความทำความสะอาดของปอดก่อนจ้ะเพื่อนมา อันดับแรกก็เอา ล้างปอดก่อนจ้ะเอาใส่ยางเข้าไปจ้ะ เอาสายยางแหย่เข้าไป ในปอดจ้ะในรูปอดเนี่ย ถุงลมอ่ะ แหย่เข้าไปแหย่เข้าไปแหย่เข้าไป ปอดรั่วป่ะไม่รู้เนี่ย แหย่เข้าไปลึกๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอดูมันพองขึ้นมานะ เพื่อนพองขึ้นพองขึ้นแล้วจ้าเพื่อนนี่ อันนี้ยังไม่ได้อัดนะอันนี้อัดแล้ว ดู ต้องเอาน้ำเข้าไปจ้ะน้ำเข้าไปแล้วก็ ให้เลือดมันออกมาจ้ะ เจาะหน่อยเจาะหน่อย เนี่ยเลือดนี้มันจะได้ออกมาจ้ะเพื่อน อันนี้หั่นเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนล้าง เอามาล้างน้ำเกลือจ้ะ แล้วก็ไปลวกน้ำทีนึงก่อนจ้ะ น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยจ้ะวันนี้มาตุ้มดังเตาถ่านจ้ะ สุมไฟเตาถ่าน ใส่ปอดลงไปเลยจ้ะ อันนี้ตำน้ำซุปก่อนจ้ะเพื่อนๆรากผักชีกับกระเทียมจ้ะ ก่อนที่เราจะรอต้มข้างในสุกแล้วก็ มาชมเครื่องปรุงก่อน ต้นหอมผักชีน้ำปลาพริกป่นตาลทราย น้ำส้ม กระเทียมเจียว ถั่วงอกจ้ะ เพื่อนๆที่เคยไป ตลาดก็ น่าจะเห็นเนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้แหละแต่ป้าตุ้มไม่ค่อยซื้อเขากินหรอกจ้ะ นี่เครื่องปรุง มีเกลือมีพริกไทยผงชูรสรสดีก็ซีอิ๊วขาวจ้าแล้วก็ สามเกลือนี่ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆอันนี้ล้างเสร็จแล้วก็ไปต้มในน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นอีกทีนึงจ้ะ หั่นอีกทีนึงแล้วก็มาลงใน น้ำซุปแล้วจ้ะทีนี้ ป้าตุ้มจะหั่น แล้วมันก็จะไม่ดำจ้ะเพื่อน ดู ข่าตะไคร้จ้ะ เรียบร้อยใส่เครื่องในลงไปเลย
เคี่ยวไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเร็วดิ ผ้าป่วยบ้านมึงอะเป็นร้อยผืนนะเนี่ย ของย่าให้ไปสองผืนไม่รู้ไปดำดินอยู่ที่ไหนสีตอง
เรียบร้อย
เออก็สีชมพู
รอเคี่ยวให้มันนิ่มจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินกัน ข่าตะไคร้จ้ะ เรียบร้อยใส่เครื่องในลงไปเลย
เคี่ยวไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเร็วดิ ผ้าป่วยบ้านมึงอะเป็นร้อยผืนนะเนี่ย ของย่าให้ไปสองผืนไม่รู้ไปดำดินอยู่ที่ไหนสีตอง
เรียบร้อย
เออก็สีชมพู
รอเคี่ยวให้มันนิ่มจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินกัน เสร็จเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆดู ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ ตักเลยเพื่อนๆ โอ้ หอมมาก
หัวเราให้ผมเอาถ่ายคลิปก่อนนะ
ใส่กระเทียมเจียว ใส่ถั่วงอกก่อนจ้ะให้มันสุก ผักชี พริกป่นหน่อย ตาลนิดนึง ใส่น้ำส้ม ชิมก่อน สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตาหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆปรุงคล้ายๆรสชาติก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะ แล้วก็เหมือนคล้ายๆข้าวเหลาอะแหละกินกับข้าวสวย อร่อยอร่อยอร่อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะจ้า
หมดแล้วแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยเกลี้ยงเลยเดี๋ยวแค่ไปซื้อ
สวัสดีจ้า